สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่มหา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหาพาเพลิน รายการบันเทิงสารคดีที่นำทุกท่านไปสู่เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะแน็กและก็พี่มหาสุราลินเนี่ยเราเนี่ยนะคะ <coughs> จะไปทัศนาดูเพื่อนบ้านในอาเซียนของเราค่ะในฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ว่าเขาเนี่ยพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างไร เอาล่ะพี่มหาเราจะไปประเทศไหนกันก่อนเลยคะ
เราจะพาไปสบายดีเมืองลาว
เมืองระเมืองลาวแน่
อืม อืม
<laughs> หรือว่าราตากผ้าซะแล้ว
ใช่
อืม
ระวังเรื่องเสียง ลาวเราจะไปดูลาวอย่างชื่นชมว่าดอกฟ้าจำปาลาวเป็นยังไงเมืองลาวมีประวัติศาสตร์มายังไงความเป็นมาของลาว
ลาว อืม อืม อืม
อย่างแรกถ้าเราพูดก็กลายเป็นว่าประวัติศาสตร์ลาวในทัศนะของพี่มหาใช่ไหม
อืม
ทีนี้พี่มหาจะให้คนลาวเป็นคนพูดประวัติศาสตร์ของเขาเอง
ว้าว
อ่าเราลองไปฟังทัศนะประวัติศาสตร์ลาวจากดรสุเนศโพธิสารนักประวัติศาสตร์ชาวลาวครับ
คงจะเป็น พูดแบบง่ายๆของประวัติศาสตร์ลาวก็แบ่งเป็น สามส่วน ที่เคยทำมาก็คือเก่ากลางใหม่ ก็คือประวัติศาสตร์ลาวสมัยเก่า สมัยกลางและก็สมัยใหม่อันนี้ง่ายๆเลยสมัยเก่าก็คือสมัย ก่อน อาณาจักรล้านช้างสมัยกลางก็สมัยอาณาจักรล้านช้างเลยมีล้านช้างต้น ล้านช้าง กลางล้านช้างปลายสมัยแตกแยกแล้วก็สมัยสยามปกครองก็เป็นห้า เก่าห้ากลางห้าแล้วก็สมัยใหม่สมัยใหม่เริ่มแต่ฝรั่ง อันนี้ง่ายๆเลย ถ้าจะพูดตรงๆนะ นโยบายของพรรคของรัฐของลาวนี่ก็คือ เบื้องต้นง่ายๆก็คือกินอิ่มนุ่งอุ่น อันนี้ไม่ต้องไปกระตือรือร้นอะไรมากมายให้มีกินมีอยู่ มีนุ่งห่มอันนี้สมัยสังคมนิยมสมัยที่ปลดปล่อยใหม่ๆคือสมัยที่กำลังทุกข์ยากแต่สมัยหลัง ก็เดี๋ยวนี้ลาวก้าวเข้าไปสู่การกินแซ่บนุ่งงามเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็แบบเรียบง่ายเหมือนกันก็ได้พัฒนาเรื่องการออกแบบเครื่องนุ่งห่มเรื่องอาคารสถานที่ เพื่อจะก้าวทันประชาคมอาเซียนนี่ก็เป็นความคิด ของ ของลาวซึ่ง ซึ่งนโยบายของรัฐบาลลาวกับกับต่างประเทศก็อาจจะไม่เหมือนกันถ้าจะเทียบกับพม่า เทียบกับไทยหรือเทียบกับเขมร ลาวก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะเลยความเป็นชาตินิยมหรือนโยบายต่อชนชาติชนเผ่า ต่างๆอันนี้มีความต่างมาก อันนี้ก็เป็นเฉพาะของไปของมัน ก็เพื่อจะเตรียมตัวสู่ประชาคมอาเซียน
ครับเมื่อกี้ดรสุเนศได้บอกว่าคนลาวมีความเป็นอยู่ยังไง เป็นลักษณะคำอย่างที่เขาเรียกคำผยา
อืม
คือคำเปรียบเทียบการเป็นอยู่ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันที่คนลาวเขาอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยเมื่อกี้ที่เราดูจากคำตอบจากนักประวัติศาสตร์ที่เป็นชาวลาวโดยชาวลาวแท้ๆ
อืม
นะครับทีนี้
อืม
เราก็มีคำถามกันต่อว่า คนคนไทยเนี่ยเรารับรู้ลาวแบบไหนบ้าง
ค่ะหลายคนนะคะคงจะประทับใจกับภาพยนตร์สบายดีหลวงพระบางนะคะแล้วก็เคยอาจจะไปเหยียบดินแดนแห่งนั้นนะคะพี่มหาคะเรากับลาวเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ใกล้ชิดกันมากเลยใช่ไหมคะ
โดยในแง่ตระกูลชาติภาษาหรือชาติพันธุ์เราใกล้ชิดกันมาก
อืม
ตระกูลภาษาที่เขาเรียกคือตระกูลหนึ่งของภาษาเนี่ยเขาเรียกตระกูลภาษาไทยลาวกับจ้วง
อืม
คือตระกูลสำเนียงเสียงภาษาใกล้เคียงกันขณะเดียวกันความเป็นคนไทยคนลาวก็ใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าถ้าไม่มีแม่น้ำมากั้นกลางเราก็เป็นแผ่นดินเดียวกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นภาษาพูดเราไปเที่ยวประเทศไหนสบายใจที่สุด
อืม
ในเซาท์อีสเอเชียหนึ่งละลาวเพราะว่าอย่างน้อย
ลาว เขาก็ฟังเรารู้เรื่อง
เราคุยกับไกด์รู้เรื่องเราคุยกับแม่ค้ารู้เรื่องเราหลงทางเราถามทางได้
อืม อืม
แล้วก็คนลาวก็รับรู้เรื่องราวของคนไทย จากทีวี
อืม
ดูช่องสามช่องเจ็ดรู้จักพูดสำเนียงเสียงภาษาคนลาวก็คล้ายๆกันคนหลวงพระบางพูดสำเนียงเหน่อแบบเดียวกันกับคนสุพรรณบุรี
อืม
คนสุพรรณบุรีพูดสำเนียงเหน่อแบบเดียวกันกับคนนครศรีธรรมราช เพราะสำเนียงเสียงภาษาที่มันเป็นตระกูลเดียวกันความใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคติความเชื่อศาสนาและวัฒนธรรมฮีตคองต่างๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ทางอีสานก็จะมีความคุ้นเคยมักคุ้นกับทางฝั่งลาวบางคนก็เคยเป็นญาติเกี่ยวดองผูกพันไปมาหาสู่
อืม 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 อืม
ซึ่งเราก็จะเรียนรู้ลาวได้ยังไง
ค่ะพักเบรกกันสักครู่แล้วช่วงหน้าเราจะมามองลาวอย่างชื่นชมกันค่ะ พี่มหาเมื่อกี้ติดค้างกันอยู่เรื่องที่ว่าเราจะมองลาวอย่างชื่นชมอะยังไง
ครับเราก็คงต้องมองว่าอย่างแรกมันมีทัศนคติที่เป็นด้านลบ
อืม
คือเราจะมองว่าลาวเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้อง
อืม
แต่ว่าความเป็นพี่เป็นน้องเดี๋ยวต้องเถียงกันอีกว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ทุกคนไม่มีใครอยากเป็นน้องหรอกทุกคนก็อยากเป็นพี่เบิ้มใช่ไหมแต่เราต้องมองว่าเราเป็นเครือญาติเป็นเพื่อนบ้านใช่ไหมพอเป็นเครือญาติผูกพันแน่นกว่า
อืม ใช่
พอเป็นเพื่อนบ้านมีความใกล้ชิดสนิทสนมมีการใช้วัฒนธรรมร่วมกัน
อืม
นะครับเรามองลาวด้วยความเป็นลาวเราอย่าไปลาวไปถึงเวียงจันทร์แล้วเอากรุงเทพไปเปรียบว่า เวียงจันทร์เหมือน กรุงเทพสักกี่ปี
อืม
อ่าก็ควรให้เขาเป็นเขาให้ลาวเป็นลาว กรุงเทพก็เป็นกรุงเทพ อย่าเอาทัศนคติของกรุงเทพไปถึงที่นู่น แล้วไปชื่นชมเมืองลาวเขา ศิลปวัฒนธรรมเขาก็เป็นแบบของเขาเขาเราก็เป็นแบบของเรา มีการรับร่วมกันอย่าไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะชอบฟ้าหางหงใบระกานี่มันเหมือนของกรุงเทพนะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ อย่างเรามีคำถามว่าลายกระหนกมันของเราใช่ไหม
อืม
ขณะเดียวกันลาวเขมรก็มีลายกระหนกเหมือนกัน
พี่มหาพอจะรู้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวในแง่ศิลปะวัฒนธรรมไหมคะ
อ๋อเรื่องศิลปวัฒนธรรมมันการใช้ร่วมกันอยู่แล้วนะครับเรื่องอดีตวรรณกรรมมีของคนสองฝั่งโขงร่วมกันเช่นเรื่องสินไซ
อ่าฮะ อืม
สินไซกับเรื่องเท้าหุ้งขุนเจียงรวมทั้งสัญลักษณ์ของวรรณกรรมสองฝั่งโขงแต่ว่าความสัมพันธ์ในทางการทูตเราก็มีการผูกสัมพันธ์ทางการทูตกับลาว
อืม
ครบรอบไปเมื่อไม่นานนี้ก็คือสามสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยมันก็มีขึ้นเหมือนกันโดยกลุ่มนักเขียนลาวที่เดินทางมาเมืองไทยมาผูกความสัมพันธ์เขาเรียกกลุ่มนั้นว่าผู้ขนขวยจัดตั้งสมาพันธ์นักประพันธ์ลาว
อืม อืม อ่าฮะ
นะครับทีนี้ว่าตัวพี่มหาเนี่ยไม่ทันตอนที่เขามาจัดตั้งเพราะมันนานมากตอนนั้นเรายังเป็นละอ่อนตอนแต่นเลยนะ
อืม <laughs>
ยังเด็กน้อยนะฮะแต่คนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือประธานสโมสรในเขียนภาคอีสานคนแรก
อืม
ที่เป็นผู้ร่วมจัดตั้งแล้วก็ข้ามไปทั้งฝั่งลาวและทางลาวข้ามมาคือคุณสมคิดสิงห์สงเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากคุณสมคิดสิงห์สงเจ้าของเพลงคนกับควาย
อืม ป่ะ
ครับ
อ่าก็มีผู้แทนของ คณะขวนขวายสร้างตั้งสมาคมนักเขียนลาวคณะหนึ่ง เดินทางมาเยี่ยม สโมสรนักเขียนภาคอีสาน นะครับ เราก็รับรองคณะนั้นที่อุทยานแห่งชาติตาดโตน จังหวัดชัยภูมิ คณะที่มาเนี่ยประกอบด้วยนักเขียนสามรุ่น สามรุ่นก็คือรุ่นรุ่นอาวุโส รุ่น รุ่น กลางกลาง และก็รุ่นใหม่เอี่ยม ใหม่ ไม่ถึงกับเอี่ยมใหม่เป็นรุ่นใหม่ สามรุ่นทั้งหมด เก้าคน เดินทางมาในจำนวนนั้นก็มี สุภาพสตรีท่านหนึ่ง ก็คือ ท่านที่ใช้นามปากกาว่าธิดาจันทร์ ครับ ซึ่งเวลานี้ท่านก็ได้ทำหน้าที่เป็น ผู้ว่าการ ประธานสมาคม นักเขียนลาวอยู่ในเวลานี้นะครับแล้วไปประกาศแถลงการร่วมนักเขียนสองฝั่งโขงที่ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ถือว่านั่นเป็นเป็นการเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางการ ยุคแรกๆระหว่างองค์กรนักเขียนภาคอีสานกับกับองค์กรนักเขียนของของลาว
ค่ะพี่มหาเมื่อกี้จากที่เราได้ดู
ครับ
วี ที อาร์ เนี่ยเราก็ได้รู้ความสัมพันธ์ในแง่ศิลปวัฒนธรรมของไทยและลาวและทีนี้เนี่ยอยากจะรู้จังเลยว่าลาวเนี่ยเขามีวรรณกรรมสมัยใหม่อะไรที่โดดเด่นบ้างคะ
ครับนักเขียนลาวมีเยอะนะครับ
อืม
รวมทั้งทำงานหลายๆคนที่ทำงานแล้วก็ลาวก็มีรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์แห่งอาเซียนที่เป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกันก็มีรางวัลซีไรต์ของลาวเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าปีหลังสุดเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเป็นคนที่ทำงาน เรื่องวรรณกรรมของลาวและแต่งเป็นทั้งนักเขียนและเป็นทั้งกวีเป็นนักแต่งเพลงนะ
อืม อืม
ชื่อคุณบุญธนองไซสมผล
อืม
คุณบุญธนองเขียนเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับความเปลี่ยนแปลงทางสังคมของลาวรวมทั้งเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเหตุการณ์สงครามในเวียดนามที่ลาวได้รับผลกระทบที่เชียงขวาง
อ่าฮะ อืม
ซึ่งมีการแปลเป็นภาษาไทยคุณปราโมทในจิตหรือเจ้าของนามปากกาจินไตได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนไปฟังคุณปราโมทแล้วเราก็มาคุยสรุปกันสุดท้าย
กระดูกอเมริกันนี่ก็ถือว่า อ่าเป็นวรรณกรรมที่ เออ ที่เห็น การกดขี่ ของมหาอำนาจเนาะมหาอำนาจนะเพราะว่า สงครามที่ที่เขาทิม ระเบิดนั่น อยู่ลาวนั่นว่าได้ประกาศสงครามเนี่ยสงคราม ว่าได้ประกาศเด้นะแต่ว่าอยู่เวียดนามเขาประกาศเด้มันบ่ล่ะเวียดนามหรือ เกาหลีเองสิประกาศแต่ว่า ปราบปรามอยู่ลาวเนี่ยปราบปรามคอมมิวนิสต์อยู่ลาวเนี่ยบ่ได้ประกาศสงครามเด้ นะเป็นสงครามที่ อ่า อ่าเฮ็ดกันเองนะแต่ปรากฏว่า <coughs> อ่าลูกระเบิดที่ทิม ที่ <coughs> ฝรั่งทิมใช้ลาวนี่หลายกว่าหมู่วันต่อไป <laughs> นะบุญทนองบอกว่า ตอนนั้นนี่ประชาชนลาวนี่ประมาณ สามล้านคนวันต่อไปนะสามล้านคน ลูกระเบิดที่ทิมใช้ลาวเนี่ยประมาณสามล้านตันคือกันผู้ละตันเลยมันด้วย <laughs> ผู้ละตัน เดี๋ยวนี้ก็ ลูกระเบิดที่ ทิมอยู่แต่พุ่นละนะสิบยี่สิบปีมาแล้วนั่นยังบ่ทันระเบิดก็มีเหตุให้หลาย หลายคนที่ไป อ่าเข้าป่าหาของกินหรือชาวนาไถนานี่ ได้รับผลกระทบนะเป็นผู้พิกงพิการไปนั่นก็แสดงว่า <coughs> อ่ากระดูกอเมริกันนี่เป็นถือว่า เป็นสิ่งที่น่า เป็นสัญลักษณ์เลยแหละเว้ยสัญลักษณ์ของอ่าภาคพื้น อ่าอาเซียนเขาได้เลยว่านี่คือ เป็นตัวอย่างในการถูกกดขี่จากมหาอำนาจ นะมหาอำนาจ โดย นะขาดความยุติธรรม นะครับขาดความยุติธรรมที่ บ่สามารถที่จะ ซอยเจ้าของเองได้เลยมันเถอะไป <laughs> นะ ก็เป็นสิ่งที่ เฮา พวกเฮาก็ อ่ายังมี นะความ มีน้ำใจเนาะมีน้ำใจนะครับอยู่ในเรื่องกระดูกอเมริกันนี่ก็ ผู้เป็นเจ้าของ พื้นที่นี่ ที่ถือ อเมริกามาถิ่มระเบิดใส่นี่ นะ แล้วก็ยัง ยังหอบสังขารตัวเองนี่ไปขุดกระดูก นะทหารอเมริกันที่ ถึงยิ่งตายิ่งยิ่งตกอยู่หันนะ แต่ว่า แม้แต่พ่อแม่เขานี่ บ่เห็นกระดูกเลยวันเถอะไป
อืม
ที่ถือ ระเบิดในช่วงสงคราม นะ กระดูกบ่มีสิจะใส่ถาดเลย
อืม
นะครับแต่มันก็น่าสลดใจอยู่
ค่ะเมื่อกี้นะคะจากที่เราได้ดู วี ที อาร์ แล้วเนี่ยเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับลาวเนี่ยไปอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะลาวกับไทยเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นพี่น้องกันมานานเลยค่ะฉะนั้นเนี่ยหัดมองลาวอย่างลึกซึ้งเหมือนที่เราและเขาเนี่ยมองร่วมกันนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะแน็กแล้วก็พี่มหาสุดาลินเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ